ibisPaint X มาแต่งภาพแต่งรูปด้วย ibisPaint X กันครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแอปพลิเคชัน ibisPaint X นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ข้อดีของแอปพลิเคชัน ibisPaint X ครับ มีฟังก์ชัน Layer ซึ่งมีการทำงานเป็นชั้นชั้นชั้น แยกชั้นกันนะครับ เช่น ถ้าเกิดเราจะแต่งรูปเราก็ใส่รูปไปชั้นล่าง แล้วเราก็ใส่กรอบไปชั้นที่สอง แล้วเราก็ใส่สติกเกอร์คำพูดไปชั้นที่สามนะครับ แยกชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับ จะทำให้ง่ายต่อการแต่งรูปนะครับ เราไปดูกันเลยครับอ่านี่คือหน้าจอหลักของแอปพลิเคชัน ibisPaint X นะครับ เริ่มต้นงานครับ เราก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะครับ จิ้มไปเลยครับ ปึ้งอ่าเมื่อเข้ามาที่แกลเลอรี่ของฉันครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นงานเก่าที่สร้างไว้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยสร้างก็จะว่างๆครับ เริ่มต้นสร้างงานใหม่ครับ เราก็จิ้มมาที่บวกนะครับ เครื่องหมายบวกทางด้านล่างซ้ายมือนะครับ กดไปเลยครับ ปึ้งอ่าเขาก็จะมีผ้าใบใหม่ครับ คืองานใหม่ ให้เราสร้างครับ เราก็ต้องมากำหนดอัตราส่วนนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดอัตราส่วน หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หรือว่าที่อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะว่ากรอบที่เราจะนำมาแต่งนั้น เป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ เราก็กดโอเค ปึ้งอ่าเราก็ได้แผ่นงานเปล่าๆมานะครับ ได้แผ่นงานเปล่าๆมา เรามาดูที่แถบเมนูด้านล่างนี้นะครับ เราเข้ามาดูเมนูตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันซ้อนกันนี่นะครับ ก็คือ layer นั่นเองครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ ปึ้งอ่าเข้ามาในฟังก์ชัน layer นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเลขหนึ่ง อันนี้คือชั้นของ layer ครับ เราสามารถเพิ่มจำนวนชั้นของ layer ได้นะครับ โดยที่มาที่ตรงนี้ครับ กดบวก ลองกดบวกดูนะครับ ปึ้งอ่าเห็นไหมครับ ก็จะมี layer ชั้นที่สองขึ้นมานะครับ ชั้นที่ใส่ก่อนนะครับ สมมติว่าอ่าต้องการที่จะทำงานกับ layer ชั้นไหน เราก็จิ้มไปที่ layer ชั้นนั้นให้ขึ้นกรอบสีฟ้าแบบนี้นะครับ เราจิ้มมาที่ชั้นที่หนึ่งก็แสดงว่าเรากำลังทำงานอยู่ชั้นที่หนึ่งครับ ถ้าเกิดเราใส่รูปในชั้นที่หนึ่งเนี่ยมา แล้วก็แล้วเราก็มาใส่รูปในชั้นที่สองครับ รูปในชั้นที่สองเนี่ยก็จะทับรูปชั้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหลักการของ layer นะครับอ่าชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาใส่รูปสินค้าที่จะแต่งกันเลยครับ เราก็เข้ามาที่กล้องถ่ายรูปนี่นะ ปึ้งอ่าเข้ามาที่กล้องถ่ายรูปแล้วเราก็มาเลือกรูปนะครับอ่ารูปรูปเดิมแล้วกันครับ รูปนี้รูปน้ำหอม ปึ้งอ่าจากนั้นอ่าพอด้านนี้ หน้านี้จะเป็นหน้าให้เราปรับความกว้างความยาวความสูงครับ โดยใช้นิ้วขยับนะครับ เราก็มาแตะที่นอกพื้นที่ก่อนครับ แตะที่ตรงนี้ครับหนึ่งทีปึ๊บอ่าจากนั้นก็ใช้นิ้วขยับนะครับ ปรับขนาดขนาดได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เหลือพื้นที่ไว้ให้ใส่กรอบนะครับ เมื่อปรับขนาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาติ๊กถูก ที่สีเขียวนี้นะครับ ปึ้งอ่า เขาจะถามว่าแยกลายเส้นภาพวาดหรือไม่ครับ เราก็กดยกเลิกไปนะครับ นี่กดยกเลิกปึ้งอ่า จะเห็นว่าเนี่ยภาพสินค้าเรามาอยู่ชั้นที่สองนะครับ แล้วแต่ว่าจะอยู่ชั้นไหนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการให้ทับเนี่ยจะต้องอยู่เหนือ ชั้นที่สองเสมอนะครับ ต่อไปเรามาสร้าง layer อีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อที่จะใส่กรอบนะครับ สร้าง layer อีกหนึ่งชั้นแล้วก็มากดที่บวกตรงนี้นะครับ ปึ้งอ่าจะได้ layer ชั้นที่สามขึ้นมาครับ ชั้นที่สามนี้เราจะมาใส่กรอบสินค้านะครับ เราก็เข้ามาที่นี่ครับรูปกล้อง เข้ามาที่ภาพที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ กรอบรูป เอาเป็นกรอบไหนบ้าง เอาเป็นกรอบนี้บ้างนะครับ กรอบนี้ ปึ้งอ่าจิ้มมาครับ แล้วเราก็แตะนอกพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งครั้ง ปึ้งอ่าทำการใช้นิ้วปรับขนาดของกรอบนะครับ ให้พอดี อ่า ขยายอีกหน่อย โอเคครับ เมื่อพอดีแล้วเราก็มาติ๊กถูกที่ปุ่มสีเขียวนี่นะครับ ปึ้งอ่า เขาถามว่าแยกลายเส้นภาพวาดไหม เราก็กดยกเลิกเหมือนเดิมครับ ลองมาพรีวิวดูนะครับ ก็จะได้รูปกรอบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปกรอบแบบนี้ ต่อไปเราจะมาใส่ คำพูดนะครับ เราก็เข้ามาที่เหมือนเดิมครับ เข้ามาที่ layer ตรงนี้ อ่า จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ ชั้นที่หนึ่งเนี่ย ชั้นที่หนึ่งเอ้ยชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นภาพของสินค้าใช่ไหมครับ ชั้นที่สี่จะเป็นรูปกรอบนะครับ ต่อไปเรามาเอามาใส่ชั้นที่ห้าแล้วกันนะครับ ใส่ตัวคำพูดชั้นที่ห้านะครับ เราก็จิ้มไปชั้นที่ห้า ทำงานกับชั้นไหนก็ต้องจิ้มไปที่ชั้นนั้นให้ขึ้นกรอบสีฟ้านี่นะครับ จากนั้นเราก็กดมาที่กล้องถ่ายรูป เราก็มาเลือกภาพสติกเกอร์นะครับที่เราจะใช้ เอาอันนี้แล้วกันครับ ลูกค้าชอบ อ่า ได้มาแล้ว แล้วก็แตะนอกพื้นที่นะครับหนึ่งครั้ง ปึ้ง อ่า แล้วเราก็ทำการย่อนะครับ ทำการย่อ อ่า ย่อมาตรงนี้นะครับ ย่อมาตรงนี้ โอเคไหม โอเค แล้วเราก็ติ๊กถูกนะครับ ปึ้ง แยกลายเส้นภาพวาดไหม ตอบว่า ยกเลิก อ่า เห็นไหมครับ จะมาสังเกตว่ามาดูครับ ชั้นที่สองเป็นภาพของเรา ชั้นที่สี่เป็นกรอบนะครับ ชั้นที่หกเป็นตัว สติกเกอร์นะครับ ชั้นที่หกเราใส่สติกเกอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จิ้มมาที่กล้องถ่ายรูป แล้วเราก็มาเลือกสติกเกอร์นะครับ เอาเป็นแบบอะไรนะ ขายดี อันนี้ขายดี ปึ้ง จิ้มไป แล้วก็มาแตะนอกพื้นที่หนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้นิ้วครับ ปรับขยาย ปรับขยายนะครับ อ่า มาตรงนี้ขายดี โอเคแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง แล้วเราก็มาติ๊กถูก ปึ้ง อ่า แยกลายเส้นภาพวาดไหมยกเลิกอ่า เราก็แตะนอกพื้นที่อ่า อ่ารู้สึกเมื่อเรามาดูชั้น layer นะครับรู้สึกว่าแอปเขาจะให้ แยกกันคนละชั้นครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวขายดีอันนี้เป็นตัว ชอบนะครับแล้วก็กรอบก็อยู่ชั้นที่สี่ ภาพก็เราก็อยู่ชั้นที่สองครับเป็นการแยกการทำงานของ layer แต่ละชั้นนะครับ โอเคเมื่อเราตกแต่งภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับการนำมาใช้งานเราก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ ที่ขีดลูกศรข้างล่างตรงนี้จิ้มไปเลยครับ บันทึกเป็น พี เอ็น จี นะครับ แอปก็ทำการบันทึกภาพ ไว้ให้เรานะครับเราก็นำไปใช้งานได้ไปโพสต์ใน Facebook ส่งไลน์ให้ลูกค้า ก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี อ่าเรียบร้อยนะครับทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปแล้วก็มาจิ้มอีกหนึ่งทีนะครับ เพื่อที่ทำการออกจากแอปนะครับ ย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะครับปึ้งอ่าได้แล้วออกมาแล้ว ถ้าเกิดเราอยากจะตั้งชื่อให้กับเขานะครับเราก็จิ้มมาที่ตรงนี้ครับรูปตัว i นี่นะครับ ปึ้งอ่าแล้วเราก็ไม่มีชื่อนะครับเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น น้ำหอมฟานิเซีย ฟานิ Z E R แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ พิมพ์ชื่อเสร็จก็ติ๊กถูก ปึ๊บ อ่า ภาพนี้ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำหอมฟานิเซียเสร็จเรียบร้อยครับแล้วเราก็กดกลับนะครับ อ่า ก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักนะครับ แกลเลอรี่ของฉันครับก่อนที่เราจะเข้ามานะครับ ข้อดีของแอปพลิเคชัน ibisPaint นะครับเมื่อเราออกจากแอปแล้วเราจะมาแก้ไขงานเดิมที่เราทำไว้นะครับก็สามารถทำได้นะครับก็เข้ามาที่แกลเลอรี่ของฉันเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราแต่งไปนะครับแล้วก็ กลับเข้ามาครับแล้วก็จิ้มไปที่ภาพนะครับแล้วก็มาที่แก้ไขตรงนี้นะปึ้งอ่าจากนั้นเราก็มาที่โปรเจกต์งานของเราได้เลยนะครับปึ๊บอ่าเราก็มาดูที่ชั้นกรอบ ยกตัวอย่างถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนกรอบนี้นะครับ เราก็ต้องลบกรอบเดิมทิ้งก่อนครับเราก็จิ้มไปที่ layer กรอบนี้ครับชั้นที่สี่นะครับเรามาที่รูปถังขยะ ปึ้งอ่าก็จะถูกลบไปแล้วครับ เราจะทำการใส่กรอบใหม่นะครับ โดยชั้น layer ของกรอบนี้ก็จะต้องอยู่เหนือชั้น layer ของรูปภาพนะครับชั้นที่สามก็ใช้ได้ เราก็มาทำงานที่ work on ที่ชั้นที่สามครับเราเข้ามาที่รูปภาพนะครับ เดี๋ยวใส่กรอบให้เขาใหม่นะครับ เอาเป็นกรอบนี้แล้วกันครับกรอบนี้ ปึ้ง กดไปเลยครับแล้วก็จิ้มไปที่นอกพื้นที่นะครับหนึ่งครั้งแล้วทำการปรับรูปนะครับ เขาโอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาติ๊กถูก แยกลายเส้นภาพวาดไหมกด ยกเลิกอ่าแล้วก็มาแตะนอกพื้นที่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพสินค้าอีกหนึ่งภาพนะครับ โดยการเปลี่ยนกรอบอย่างง่ายๆครับ องค์ประกอบอื่นก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนองค์ประกอบอื่นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ layer นั้นแล้วก็ลบทิ้งแล้วก็ทำการใส่ไปใหม่ครับ ง่ายๆครับ แอปพลิเคชัน ibisPaint X แต่งภาพง่ายๆ ง่ายจริงๆครับ แก้ไขงานก็ง่าย ง่ายจริงๆครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ ลองไปเล่นดู ได้ผลยังไงก็มาบอกกันบ้างครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ